คณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วเพิ่มเงินเยียวยาเจ้าหน้าที่ทหารและประชาชนที่เสียชีวิต หรือว่าได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ไทยกัมพูชานะครับ โดยถ้าเป็นทหารหรือเจ้าหน้าที่รัฐที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่จะได้รับเงินเยียวยา 10 ล้านบาท ถ้าเป็นประชาชนจะได้รับเงินเยียวยา 8 ล้านบาทนะครับ อันนี้กรณีที่เสียชีวิตหรือทุพพลภาพ ถ้าเป็นกรณีบาดเจ็บสาหัสนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐได้เงินเยียวยา 1 ล้านบาท ถ้าเป็นประชาชนได้เงินเยียวยา 800,000 บาท และในกรณีที่บาดเจ็บมาก ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐได้เงินเยียวยา 500,000 บาท ถ้าเป็นประชาชนได้เงินเยียวยา 400,000 บาทนะครับ นี่คือมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วล่าสุดวันที่ 5 สิงหาคม 2568 นะครับ ซึ่งจากนี้เนี่ยเดี๋ยวทางจังหวัดรวมถึงทางหน่วยงานราชการเนี่ยก็จะเร่งดำเนินการจัดทำรายละเอียดของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ เพื่อเร่งดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาให้เร็วที่สุดตามขั้นตอนของกฎหมายครับ